ต่อเป็น อี พี สองนะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้นะมันยาวแล้วเนาะจ้ะเนาะประมาณสี่นาทีนะ อันนี้ก็คือจบเลยนะคะในการเก็บเห็ดครั้งนี้เนาะจ้ะได้ประมาณเกือบสองกิโลทุกคนปะมาเก็บพร้อมกันเลยจ้ะจังใดขออนุญาตนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับออมสินนำเด้อทุกๆคน
อืม โอ้โห เน้นๆนะคะ โอ้โห โอ้โอ้ ฟังทางปุ่นมันกะ เห็นอยู่น้อยๆนะคะทุกคนค่ะ ว้าว เก็บมาก โอ้ยเนาะ อืม โอ้ยสะอ่อน ตัวนี้จงไว้จงไว้ทุกคน นี่สงสัยตัวนี้นะคะ เขาเกิดเดือนอ่า เดือนอย่างนะ เดือนเดือนตุลาน่ะ ทุกคนเนี่ย เนี่ยมันก็จะเริ่มเหี่ยวนะคะ จะเป็นยัง แล้วก็เก็บได้ นี่ เหี่ยวก็เก็บได้ทุกคนเลย กินได้นะ อืม นี่กำลังหน่อย มีความสุขนะคะ โอ้โห ฟังทางนู่นสูงค่ะ สูง เอาเอาเอาใกล้ๆนี่แหละ นี่ เอาตัวที่มันง่ายๆนะคะ นี่ อันนี้เหี่ยวยัง เอาพอได้กินมันจะกรุบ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 นะทุกคน อืม อี ข้างใต้นะ อึ๊บโอ้โห อืม นี่นี่ โอ้โห จูซี่มาก โอ้ happy ตาหมู นี่ ของนี่นะคะ อืม ตัวใดหน่อยก็ไม่ต้องเอานะคะ เลือกเอาตัวใหญ่ๆ อืม อืม นี่ทุกคน มันจะอยู่ข้างนะคะ นี่อยู่หม่องก้น โอ้ย อุ๊บ โอ้ย เดี๋ยว นี่ อึ๊บ อืม อ๋อ เออ หม่องนี้นำนะคะทุกคน นี่ ต้นนี่นะคะ เดี๋ยวออมสินไปศึกษาก่อนว่าต้นอีหยังนะ นี่ที่เขามักเกิดนำนะคะ เห็ดหูหนู อ๋อ นี่ อีกต้นหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ อืม โอ้โห อืม มือกระดำนะคะ อืม โอเค อืม โอ้ โอเค
ปีนี้นะออมสินคิดว่าจริงๆแล้วสิบ่ได้นะคะทุกคนค่ะ แต่มันก็ได้นะคะทุกคน ก็ให้ตาหมูนะคะนางถ่ายคลิปให้เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็สิปีนขึ้นจักเล็กน้อยนะคะ เอาที่ไหวเนาะจ้ะ เพราะว่าก้าวขาขึ้นบ่ค่อยไหวนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ การเก็บเห็ด อ่า เห็ดหูหนูของออมสินอยู่นี่นะคะ สิประมาณนี้แหละจ้า เอาจามอีกทุกคนเอ้ย จังว่าไผเว้าพื้นเนาะจ้ะเนาะ ไป กสิพาทุกคนนะคะมาหาเก็บเห็ดกันต่อนะคะ เพราะว่าข้างบนนะคะมันก็ยังมีหลายนะ เสียดายนะทุกคน เวลาที่เราไปซื้ออยู่ร้านเอเชียนะ ราคามันจะค่อนข้างแพงนะ ประมาณสองพาวสามพาวขึ้นนะ ประมาณนี้ล่ะทุกคน ประมาณขีดหนึ่งนะ ราคามันก็จะแพง แต่ถ้าตรงนี้เราเห็นเนาะจ้ะ แล้วเรารู้ว่ามันกินได้นะ เราบ่ต้องเสียตังค์ไปซื้อเลย และที่สำคัญแค่เราเดินออกมานะคะ เดินออกกำลังกาย แล้วก็ได้เห็ดกลับบ้านไป โอ้ย ความฟินมันมีอยู่แล้วทุกคนเลย อะไรไม่ต้องจ่ายตังค์น่ะ เราชอบเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดคลิปนี้นะคะ ออมสินนะคะ ขอฝากทุกคนไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆนะทุกท่านนะคะ ที่เบิ่งกันจนจบคลิปเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ บ๊ายบายจ้า